กล่อมทางนี้ไม่ได้ พอเกลี้ยกล่อมไม่ได้ทางนี้ก็เลยบำเพ็ญอยู่อยู่ในนั่นไปอยู่ในในอยู่ในพนมรุ้งเลย จนร่างกายทั้งนี้ตายไปข้างหนึ่ง โดยที่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่า ชีวิตหลังความตายมันเป็นยังไง เนี่ย สถานที่ประสงค์ปราสาทนี่เนี่ย จะยิ่งใหญ่ที่สุดแต่ปรากฏว่าเราไม่เชื่อ เราไม่เชื่อชัยรมันที่เจ็ดเพราะว่า หนึ่งความแค้น สองกษัตริย์นี่อยู่สูงเกินไป ไม่ฟังคำสั่งของเรา มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เราเนี่ย ไม่เอานิสัยท่านมาบริหาร ไอ้ความเจ็บปวดของของของกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดเราก็ไม่รู้รู้จักหรอก ท่านบีบน้ำตาท่านร้องไห้บนแผ่นดินนี่เนื่องด้วยอะไรเราก็ไม่รู้จัก เรามารู้จักในตอนหนึ่งก็คือ พอเรารับปากว่าเราจะสร้างพระนครตรงนี้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุดแค่นั้นแหละ มันทำให้เรานี้นี่ มันทำให้ท่านยินดีดีใจ
ตรงบริเวณนี้ใช่ไหมครับท่าน
เพราะตรงนี้แหละ
ที่รับที่รับปากกับ ท่านชัยวรมันที่เจ็ด
โอ้ที่รับบาตรรับบาตรที่กินกันอยู่นั่นแหละบนภูเขาน้อยๆ
อ่า อ๋อรับปากกัน
ลูกตั้งจิตไว้ว่าลูกจะถวายหลวงพ่อ
เอ่อ
ลูกมาแล้วนะคะ
อนุโมทนาสาธุด้วยครับ มานะศรัทธามาเลยนะบักหลังไหลมา
อีกคราวนี้ยังไงก็เซ็ตแน่ อะไรเป็นเหตุที่ทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ปารภที่อยากจะสร้าง ปราสาทหินบนแผ่นดินแห่งนี้เนี่ย หรือว่า ต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ย ประเทศไทยเนี่ยจะไม่มีโอกาสได้ครองเมืองพิมายไอ้ เมืองพระวิหาร เมืองพระนครนี่ ท่านขยันขยออยู่ตลอดเวลาว่า ยังไงก็ขอให้จำลองเนี่ย เมืองพระนครมาไว้ทั้งเมืองเถอะมาไว้ในนี่ให้มันเล็กนิดเดียว พอจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราเพิ่งมารู้ตอนนี้เองว่า ปราสาทใหญ่ๆโตๆในครั้งนั้นเนี่ย วัดว่าไม่ได้อยู่ในมือของเมืองของของเขาเรียกว่าอาณาจักรเสียมก๊ก ไม่ได้อยู่ในแผ่นดินของเมืองพิมาย กลับถูกเนรเทศออกไปอยู่คนละนู่นเลยคนละเขตเลย แม้แต่เมืองพิมายก็ไอเมืองเมือง เมืองเขาพระวิหารก็เช่นเดียวกัน ก็ไม่สามารถที่จะได้ผลประโยชน์ หรือแทบจะไม่มีสิทธิ์เลยนะ ด้วยเหตุนี้นี่แหละ เชื่อไหมว่า ปัจจัยเงินทองก็ดีที่ได้มาในวันนี้ก็ดีหรือจะได้มาในวันต่อๆไปก็ดีอ่ะ ไอ้คำว่าปราสาทหินที่เราพลาดเนี่ย ไม่ได้เป็นเจ้าของไม่ได้ครอบครอง หรือว่าไม่ได้เชยชมเนี่ย จะถูกกลับมาสร้างอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็จะเอาให้ใหญ่ที่สุด เท่าที่จะใหญ่ได้อะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่า ทำไมชัยวรมันที่เจ็ดนั้นท่านมีความ เฝ้าพรรณนาว่า ยังไงก็แล้วแต่ จะต้องทิ้งมรดกอันยิ่งใหญ่เนี่ยเอาไว้บนสถานที่ตรงนี้ จนวันหนึ่ง เรามารู้ว่า ปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทเมืองพระนครเนี่ย ถูกแยกออกไป ทำให้เขาได้ผลประโยชน์ เก็บเกี่ยว ทรัพย์สินเงินทอง จากมรดกอันล้ำค่าของวรมันเนี่ย จนอ้วนน่ะ เขาเรียกว่าอิ่มหมีพีมันเลย แต่คนที่สร้างจริงๆนี่ก็คือคนพิมาย สายเลือดวรมันพิมายนี่แหละ
ก็ก็คือคนไทยใช่ไหมครับ
ทำการก่อสร้าง ใช่คนไทยเป็นคนสร้าง
อ๋อสงสาร
ทีนี้พอแต่หลวงพ่อเองเนี่ย ได้มารู้ได้มาเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ย บอกตรงๆนะ ไม่ว่าปัจจัยเงินทองจะมากจะน้อย นั่นคือเป็นการชี้ชะตาแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อาณาจักรที่จะจะรุ่งเรือง และมรดกที่ล้ำค่าที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ไม่มีวันที่สิ้นสุด ตราบใดที่ ตราบใดที่ ไม่ถึงสามชั่วอายุคนเนี่ยจะไม่มีวันยุติ เพราะอะไรล่ะ หนึ่ง สายตาของแต่ละคนเนี่ย ที่เดินทางมาบนแผ่นดินนี้เนี่ย รอคอยมาตั้งนานแล้วล่ะ เหมือนกับมันต้องการอยากจะ ให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเร็วๆ และก็ต้องเกิดขึ้นจริงๆด้วย ฉะนั้น จะอยู่ไกลแสนไกลยังไงก็แล้วแต่ มันไม่ได้ไกล สำหรับการที่ว่าอยากจะมีสิ่งนี้เอาไว้ เพื่อทดแทนสิ่งเก่า ที่บรรพบุรุษ หรือว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราอาจจะเคยเกิดเป็นขอม อยู่ในยุคนั้นก็ได้ แต่พอเรากลับมาเกิดใหม่มาในยุคนี้เนี่ย เราก็ยังรัก รักความยิ่งใหญ่ รักในศิลปะ ที่โลกนั้นให้การยกย่องว่าเป็นมรดกโลก ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เท่าที่มนุษย์เนี่ยได้ได้ทำการก่อสร้างมา ในฐานะของหลวงพ่อนี้เป็นหัวหน้าเนี่ย พอตมาเห็นอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันบอกตรงๆเลยนะว่า ใหญ่ขนาดไหนก็ไม่เคยกลัว ไม่ว่าจะหินมันจะใหญ่ขนาดไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญมันอยู่ที่ว่า ถ้าทุกดวงใจเนี่ย ถ้าทุกดวงใจเนี่ยอยากได้ อยากเห็น อยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของมันดังแต่ก่อน อันนี้เป็นเรื่อง ปราสาทเหล่านี้เป็นเรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องใหญ่ ไม่ใช่ว่าเรานั้นสร้างไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเรานั้น ครองไม่ได้ ไม่ใช่ว่า สิ่งเหล่านี้เรามีไม่ได้ ขอเพียงแต่แค่ว่า วันนี้ เราได้รู้แล้วว่า โอกาส ที่เรา ที่เราสูญเสียไปเนี่ย มันเป็นโอกาสที่เรียกคืนไม่ได้นะ แต่ว่าโอกาสที่จะให้เรามีเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันมีโอกาสอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีนี้ ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ก้อนหินก้อนหินวางครับ ก้อนหินวางครับ อนุโมทนาสาธุเดี๋ยวได้พ่อกันนะ
ถ้าสิ่งเหล่านี้เนี่ย ยังตาตรึงอยู่ในหัวใจ ของ ของลูกหลานทั้งหลายเนี่ยอย่าว่าแต่อย่างนี้เลย ใหญ่กว่านี้ก็สร้างได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าพวกวรมันเนี่ย เกิดมาเพื่อแบกของใหญ่ ฉะนั้น ทุกวันที่ได้เห็นลูกหลานเนี่ย นำปัจจัยเงินทองมา ไกลแสนไกล ก็ไม่ท้อ ไม่เหนื่อยไม่บ่น มันทำให้หลวงพ่อเองแล้วก็พวกทีมงานการก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย รู้เลยว่า ไอ้นี้มันเล็กเกินไป มันยังไม่ใช่ใหญ่สำหรับใจของทางนี้ ถ้าตะลำพังทางนี้มันใหญ่กว่านี้อีก
สรุปสำเร็จแน่นะท่าน
อนุบาล <laughs> อนุบาลเล็กๆมันจบมันมันมันนั่นอยู่
ผมก็ว่าสำเร็จเพราะว่าผมนี่มาครั้งแรกก็เท่านี้นะ ถ้ามาครั้งหลังจะใหญ่กว่านี้นะ
อ่า ไอ้นี้ยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยังยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ต้องไปทางโน้นเหรอ
ของการก่อสร้าง ดูที่แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย นำของมาฝาก เป็นเสบียงให้ช่าง
ค่ะ
ให้พระให้เณร
ค่ะนี่ก็
ได้ฉัน
นี่ก็เสบียงค่ะ
ปัจจัยเงินทอง
มาแล้วค่ะ
ที่จะนำมาซื้อเล็กซื้ออะไรต่างๆ
นี่ซองปัจจัย โทนโทนมาเนี่ยโทนมาถวายซอง
เอาวางวาง
อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ย
นั่นแหละ โทนไม่มาใกล้
อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นี้เนี่ยจะไม่เสร็จ เพราะอะไรเรา คือมันไม่ได้นักหรอก มันไม่ได้นักเลยมันสำหรับสำหรับในใจของหลวงพ่อนะ ทำไมอ่ะมันมองไปแล้วมันสนุกไปหนา <laughs> มองแล้วมันสนุกมองแล้วมันเพลินน่ะมันเพลินในการก่อสร้าง ขอเพียงแต่แค่ว่า ลูกหลานคนไทย ลูกหลานอาณาจักรเสียมกุ๊กอ่ะ ซึ่งมีสายเลือดวรมันอยู่อ่ะ อย่าท้ออย่าทุกข์ ถ้ามันใหญ่เกินไปก็อย่าไปบ่น อย่าไปพูดว่ามันบ้าเกิน <laughs> มันบ้าไปแล้วเออเพราะนี้ มันคือมรดกที่บรรพบุรุษในสมัยโบราณเนี่ย หรือว่าเราอาจจะเป็นคนสร้างก็ได้แหละ ถ้าเราด่าเราถ้าเราด่าว่าใหญ่ก็แสดงว่าเราด่าเราด่าเราในอดีตนั่น <laughs> เพราะเราก็น่าจะเป็นคนหนึ่งที่เคยร่วมสร้าง
ดูดูหลวงพ่อครั้งแรก ดูน้ำตาไหล ดูตลอดเลยแล้วก็ตั้งใจอธิษฐานว่าจะมา
เออ
มาจากขอนแก่นค่ะหลวงพ่อ
ดีแหละดีแหละ มาร่วมสร้าง
ที่ไกลสุดมาจากทางใต้มีไหมท่าน
มี
โอ้
นราธิวาส
โอ้ไกลสุด
แล้วก็หาดใหญ่
เขามีศรัทธาแรงมากนะ แรงกว่าเราอีกเราอยู่ใกล้ๆนี่
คือมันเหมือนก็คล้ายๆว่า มันเหมือนก็คล้ายๆมันเป็นศิลปะที่มันมันมันใหม่ และไม่เคยมีในประเทศไทย และอีกอย่างหนึ่ง มันก็จะจะทำการก่อสร้างอย่างนี้รถจะวิ่งอยู่อย่างนี้แหละ ถึงสองร้อยสามสิบห้าปีมันไม่มีคำว่าหยุด ไม่มีเสาร์ไม่มีอาทิตย์ จะพักแต่เวลากินข้าวกับเวลานอน นอกนั้นไม่มีคำว่าพัก อะไรเป็นเหตุ ทำให้เราต้องสร้างเนี่ย มันก็มีอยู่สามอย่างก็คือหนึ่ง มันเพลินในความยิ่งใหญ่ มันไม่ทุกข์กับภาระ และมันไม่คิดว่า มันไม่คิดว่า สร้างแล้วเราได้อะไร มันรู้แต่เพียงว่า นี่คือลิขิตสวรรค์ มีหน้าที่สร้างก็สร้างไป ไม่ต้องไปคิดมันมาก ทำมันไป
ก็รับแล้วไปเลย
คือ มันไม่ได้มาคิดว่ามันเป็นภาระมันเหนื่อยนะมันมองไม่เห็น มันรู้แต่เพียงว่าเออ ทำให้มันดีที่สุดแล้วทำให้มันใหญ่ ทำให้มันสมกับที่ว่าเขารอคอย ไอ้คำว่าความรอคอยของชาวโลกทั้งหลายเนี่ย มันทำให้เรานี้เนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ไม่เคยคิดเลยนะว่านี่มันไม่นี่มันไม่ใช่ธุระของเรา ไม่เคยคิดถึงเวลาก็ดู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 แล้วก็ทำตลอดทำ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 ตลอด คิดอยู่อย่างนี้ตลอด แต่ การได้สร้างสิ่งเหล่านี้ ลูกหลานได้มาฟังได้มาทำการบูชาสักการะนี่ เพื่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อต้องการอยากจะให้ ลูกหลานเนี่ย เข้าใจคำความหมายคำว่า เกิดมาเพื่อแบกของใหญ่ คำว่าของใหญ่กับภาระใหญ่เนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกัน แต่คำว่าของใหญ่ก็คือ สมบัติที่คนธรรมดานี่ทำไม่ได้ ส่วนภาระใหญ่นี้เนี่ย ก็คือ สวรรค์เนี่ยกักตัวเราเรียกตัวเรา และก็เห็นดีเห็นงามในร่างกายของเรานี้เนี่ย จะขอไปทำประโยชน์ให้กับพุทธศาสนา ไอ้ที่ที่ว่าคนธรรมดาทั่วๆไปมันทำไม่ได้ แต่ทีนี้พอแต่เรามีเจตนาสองอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ ลูก ภรรยา บริวาร เขาจะไม่มาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาก แต่มาเป็นคู่ชีวิต แต่ไม่ได้มาเพื่อจองกรรม ถ้าเราจะมาวัด ถ้าเราจะมาสร้างทานบารมี เขายกมือไหว้อนุโมทนา พร้อมที่จะ ร่วมสร้างบุญสร้างทานไปกำกับ บุคคลเหล่านี้ อันนี้เขาเรียกว่า เราไม่มีกรรมไม่มีเวร เพราะเรา ถือว่าเราเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ สามีภรรยาลูกหลาน เขาไม่ได้มาจองกรรมจองเวร เขามาเป็นเพียงแค่สามี มาเป็นเพียงแค่ลูก หรือมาเป็นเพียงแค่ภรรยา แต่ไม่ได้มาแบบผีหาซาตานมา ทีนี้บุญกุศลก็จะได้เต็มๆแต่เชื่อไหมว่า การทำความเข้าใจอย่างนี้ และก็อยู่ในรูปแบบอย่างนี้ นิสัยของเราก็จะเป็นผู้นำ ผู้นำคืออะไร ผู้นำก็คือหนึ่ง เราไม่ทุกข์ ถ้าว่าวัดนี้มันจะหมดจากสองสามพันล้าน เราไม่ทุกข์ เพราะทำไมมันไม่ทุกข์ นิสัยผู้นำนี้เนี่ยมันจะมีอานิสงส์อยู่สามอย่าง อย่างที่หนึ่ง เหมือนกับจงใจ เหมือนกับจงใจว่าสวรรค์ต้องเลี้ยงตลอด ลาภสักการะทานบารมีไม่อดอยาก กับอันที่สอง เวลาเราจะพูดคุยหวานล้อมใครนั้นเนี่ย ทำให้คนนั้นเสน่หาในคำพูดของเรา แบบไม่แหนงหน่าย หรือว่า เห็นเราแล้วเนี่ย เขาเกิดความศรัทธา อันนี้คือข้อที่สอง ส่วนข้อที่สามนี้ เรา จะไม่มีคำว่าตาย จากคนที่พบเห็น อะไรเพราะอะไรเป็นอย่างนั้นเนี่ยพอแต่เราไปได้พูดก็ดีได้คุยก็ดี มันเหมือนกับว่าทำให้กัลยาณมิตรหรือคนทั้งหลายเนี่ย ชุ่มชื่นหัวใจ ชุ่มฉ่ำหัวใจ และกระปี้กับเราอยากจะพูดคุยอยากจะคบค้าสมาคมด้วย เรากลายมาเป็นบุคคลผู้ไม่ตาย ในใจของคนทั้งหลาย สองสามอย่างนี้ เขาเรียกว่านิสัยผู้นำ ซึ่งเรานั้นเนี่ยจะต้องได้อานิสงส์จากการที่ว่าเราชอบสร้างของใหญ่ เราอย่าไปกลัวของใหญ่แล้วสามอย่างนี้มันคืออานิสงส์ ที่จะก่อตัวให้เรานั้นเนี่ย นั่ง อยู่ใน ภพภูมิที่เทวดาเนี่ยไม่ทอดทิ้งเรา เนี่ยเมื่อเทพเทวดาเขาไม่ทอดทิ้งเราขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็แสดงว่า เราต้องมีบุญบารมี เราจะต้อง มีดีอยู่ตลอดเวลา และอานิสงส์สองสามอย่างนี้เนี่ย ลักษณะของผู้นำของผู้มีบุญ และผู้นำพาจิตวิญญาณ สามารถสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆได้ นะอันนี้คือมันเป็นลักษณะ ทีนี้ส่วนคำว่าอานิสงส์ เราไม่ต้องต้องไปพูดถึงหรอกว่าเราสร้างแล้วมันจะได้หรือไม่ได้ แต่โลกจะกาจะจารึก คำว่าสัญลักษณ์นั้นเนี่ยอยู่ตามรูปแบบ สร้างกุฏิ คนก็ชื่นชมระดับหนึ่ง สร้างโบสถ์ระดับหนึ่งสร้างวิหารก็ระดับหนึ่ง สร้างเจดีย์ก็ระดับหนึ่ง ถ้าเราสร้างมรดกสมบัติมหาจักรพรรดิระดับโลกขึ้นมาเนี่ย คนก็จะยกย่องเราในอีกระดับหนึ่ง แต่อันนี้นานไปเลยแหละนี่ข้ามภพข้ามชาติข้ามปีข้ามเดือนเลย สองสามพันปีเนี่ยคนจะต้องกล่าวขาน ซึ่งตัวหลวงพ่อเองเนี่ย มีความประสงค์อย่างยิ่งว่า ทุกสายตา ที่เราไปพานพบเนี่ย เราจะต้องเจอแต่สิ่งที่มีบุญ เพราะว่าถ้าเรามาวัดนี้เราก็จะเห็นถ้าเราไปเชียงใหม่เราก็เห็น ไปเชียงรายก็เห็น อันนั้นคือว่าสายตาของเรานี้เนี่ย จะต้องพบพานแต่สิ่งมีบุญ เมื่อเราพบพานแล้วเนี่ยใจของเรานั้นก็จะเป็นมงคล สายตาของเราเห็นสิ่งมงคลใจเป็นมงคล พอเป็นมงคลมงคลขึ้นมาก็เท่ากับว่าเราเนี่ยอยู่ในดินแดน ของบุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิ แต่บางคนไม่ใช่อย่างนั้นนะ อย่างบางคนนี่เขามีบาปในใจมีบาปในสันดานเนี่ย เข้าวัดปั๊บปวดหัวเวียนหน้าเลย แต่ถ้าเข้าบ่อนการพนันขึ้นมา เข้าโรงสุราเมรัยขึ้นมานี่ดีอกดีใจขึ้นมานะ เขาไม่ปวดหัวเวียนหน้า นั่งพูดคุยกันสองวันสามวันเนี่ยคุยกันได้นะ ไอ้นั้นเขาเรียกว่า ถ้ามามองในสายตาของเราเขาเรียกว่า มันเป็นแหล่งอบายภูมิ มันเป็นแหล่งของคนบาป และมันเป็นแหล่ง ของคำว่า ความเสื่อม กินเหล้ามากๆมิตรมิตรก็เสื่อม เทวดาก็เสื่อม ร่างกายเสื่อมไปด้วย พอร่างกายเสื่อมไม่พอปั๊บคำพูดคำจาที่เคยมีสติสตังเนี่ยเอาเสื่อมไปอีกเลย นั่งไปประสาทก็ร้อน ร้อนไปร้อนมาเห็นเห็นกิ้งก่ามันหาว่างูเห่าก็ไล่คุมตีก็แค่กิ้งก่าอีกเออนี่มันหลอนนะ ฉะนั้นนี่ มันเคยมีมันเคยมีลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาตายไปแล้วแหละ อันนี้เขาเรียกว่ามามาอยู่มาอยู่บ้านนี่แหละ หลวงพ่อมาขับแมคโคร มันจะกินเหล้าวันละขวดน้อยๆขวดแค่ขนาด มันจะกินเก็บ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 กินทั้งวัน พอกินไปกินมาประสาทมันหลอน ไอเราก็เรียกมาตักเตือนว่าเฮ้ยหยุดกินเหล้าบ้างเถอะ อย่าไปกินนักเลย เดี๋ยวเทวดาจะไม่รัก ก็ไม่เป็นไรหรอกหลวงพ่อว่าเงี้ยผมกินแบบมีสติอยู่ ไอ้วันแรกๆก็มีสตินะ พอแต่หลายๆไปหลายๆขึ้นมามันก็กินแบบตลอด ฟาดว่ากินไปกินมาประสาทหลอน มันกำลังนั่งเล่นอยู่เล่นไปไอ้รถพวกนี้มันเห็นปั๊บมันวิ่งชนมันเลยนะ วิ่งชนเลย พอวิ่งชนไม่พอเสร็จปั๊บ มันก็ไปมันบอกว่า ประสาทมันหลอนเนี่ยมัน มันบอกว่าพยาธิเนี่ยออกออกจากตัวมันนี่สองสามวามันดึงพยาธิออกมา มันบอกออกจากพุงมา ปรากฏขึ้นมาว่าเทวดามาบอกหลวงพ่อว่าช่วยตักเตือนมาหน่อยเด้อว่าเงี้ย ให้มีให้มีสติสักหน่อยนึงให้เป็นคนที่รักศีลรักทานรัก รักบุญรักกุศลหน่อย เดี๋ยวถ้าร่างกายมันเสื่อมแล้ว ถ้าจิตมันเสื่อมแล้วอะไรอะไรก็จะ จะจะยึดไม่อยู่ ผลสุดท้ายพอเราไปบอกมันขึ้นมาปั๊บ เทวดาวัดนี่เขาก็ดีนะ พอแต่มันไม่ฟังเท่านั้นแหละอยู่ๆท่อมันใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้ ใหญ่ขึ้นมาปั๊บเนี่ยใหญ่ไปใหญ่มาก็เลยท้องก็เลยตายเลย อาชีพของมันจริงๆคือขับรถแมคโครคันนี้แหละขับรถแมคโครอย่างเงี้ยเอาไปไปไปผสมปูนตรงนี้ ไอเราก็เลยมานั่งคิดขึ้นมาว่า ครับครับ เอาท่านเนี่ยท่านอาจารย์เป็นไง ท่านอาจารย์ต้องให้ญาติเด้อนี่เด้อท่านอาจารย์เนี่ย
ผม ขออนุญาตอาจารย์เดี๋ยวของมาถวาย